โอกาสที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช 28 ธันวาคม 2563 ณ พระบรมราชานุสรณ์ วงเวียนใหญ่ กรุงเทพมหานคร ทางช่องขออนุญาตนำเสนอ พระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงมีพระนามเดิมว่า สิน พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2277 พระราชบิดาเป็นชาวจีนแต้จิ๋ว ชื่อนายไหห้อง ได้สมรสกับหญิงไทย ชื่อนางนกเอี้ยง ซึ่งเจ้าพญาจักรีได้ขอไปอุปการะเป็นบุตรบุญธรรม ตั้งแต่ครั้งเยาว์วัย ครั้นอายุ 5 ปี เจ้าพญาจักรีได้นำไปฝากเรียนกับพระอาจารย์ทองดี วัดโกสาวาสหรือวัดคลัง ลงศึกษาหนังสือขอบ หนังสือไทยจนจบบริบูรณ์ ตลอดจนศึกษาพระไตรปิฎกจนแตกฉาน เดิมพระองค์เป็นนายทหารในรัชกาลสมเด็จพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์ ต่อมาพ.ศ. 2310 เกิดการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พระองค์ได้เป็นผู้นำขับไล่ทหารพม่าที่ยึดครองกรุงศรีอยุธยาอยู่ในเวลานั้น และได้ปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาอีก 7 เดือนถัดมา โดยพระองค์ย้ายเมืองหลวงไปยังกรุงธนบุรี และรวบรวมแผ่นดิน ซึ่งมีขุนศึกกกต่างๆ ปกครองให้กลับเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง เช่นเดียวกับการขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้ยังทรงฟื้นฟูราชอาณาจักรในด้านต่างๆ ให้กลับคืนสู่ภาวะปกติหลังสงคราม ทั้งส่งเสริมกิจการด้านเศรษฐกิจ ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม วรรณกรรม และการศึกษา ภายหลังรัฐบาลไทยประกาศให้วันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสิน และยังทรงได้รับสมัญญานามมหาราช ในการนี้ทางช่องขอเชิญชวนลูกเพจทุกท่าน เยี่ยมชมพระราชวังเดิม กรุงธนบุรี ชมสถาปัตยกรรม ศิลปะ ดื่มด่ำกับประวัติศาสตร์และเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจ
ทาง
ช่องจึงขอเชิญชวนเฝ้ารับเสด็จในหลวงพระราชินี พบชาวฝั่งธน ทรงเสด็จเปิดงานพระเจ้าตากสินมหาราช ในวันจันทร์ที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 17:00 น.เป็นต้นไป ณ วงเวียนใหญ่ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ก่อนจากกันวันนี้ ลูกเพจทุกๆท่าน อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เป็นประจำด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากทางช่องของ monniStory เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ทางช่องต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ